วิดีโอชุดนี้นะครับเรายังคงเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการหาค่าความเชื่อมั่นของเครื่องมือเรานะครับทวนกันทุกครั้งนะครับว่าความเชื่อมั่นเนี่ยมันคือความคงเส้นคงวาของการของการวัดนะครับโดยที่เรานำเครื่องมือไปวัดกี่ครั้งก็ตามจะได้ค่าเท่ากันหรือค่าใกล้เคียงกันทุกครั้งแสดงว่าค่าเครื่องค่าเครื่องมือของเราเนี่ยนะครับมีความเชื่อมั่นสูงเครื่องมือเรามีความเชื่อมั่นสูงนะครับซึ่งในวิดีโอชุดนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการหาค่าความเชื่อมั่นอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการทดสอบคู่ขนานนะครับ parallel form method นะครับซึ่งเป็นการทดสอบคุณภาพของเครื่องมือโดยใช้เครื่องมือที่วัดคุณลักษณะเดียวกันสองชุดนะครับไปสอบกับกลุ่มตัวอย่างกลุ่มเดียวกันคุณลักษณะเดียวกันนะครับเครื่องมือคู่ขนานกันหมายถึงเครื่องมือที่มีเนื้อหาทางการวัดเหมือนกันแต่คำถามการใช้ภาษาไม่เหมือนกันนะครับแต่ต้องมีความยากง่ายเท่ากันนะครับวัดคุณลักษณะเดียวกันมีจำนวนข้อเท่ากันวิธีนี้จะดีตรงที่กลุ่มตัวอย่างตอบคำถามโดยไม่ได้ใช้วิธีการจำจากเครื่องมือชุดแรกนะครับแต่จะมีข้อเสียก็คือจะสร้างเครื่องมือที่มีลักษณะคู่ขนานกันจริงๆเนี่ยได้ยากมากวิธีการคำนวณคือนำคะแนนสองชุดมาหาค่าสัมประสิทธิ์ สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันค่า R เนี่ยเหมือนกับวิธีแรกนะครับวิธีแรกก็คือวิธีการทดสอบซ้ำที่เราได้เรียนรู้กันมาจากวิดีโอชุดที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึง เรื่องของการทดสอบซ้ำเนี่ยกับเรื่องของ การหาค่าความเชื่อมั่นนะครับแบบทดสอบคู่ขนานเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ไม่ได้แตกต่างกันนะครับแต่ว่าเราลองมาทบทวนกันหน่อยนะครับว่าสูตรคือตัวค่า ค่า R เนี่ยนะครับสูตรการหาค่าความสัมพันธ์สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันเนี่ยนะครับก็เป็นสูตรเดียวกันเลยหน้าตาคล้ายคลึงกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับเกณฑ์ที่เราใช้ก็ยังคงเป็นเกณฑ์เดียวกันนะครับความเชื่อมั่นก็ยังแบ่งเป็นเกณฑ์ตามนี้นะครับเชื่อมั่นสูงๆเข้าใกล้หนึ่งแปลว่าดีมากนะครับมีความเชื่อมั่นสูง ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยถือว่ามีค่าความเชื่อมั่นสูงนะครับ อ่ะ ต่อมาครับเวลาที่สมมติว่าเราเอาแบบทดสอบของเราเนี่ยนะครับ ชุดที่หนึ่งชุดที่สองไป ทดลองใช้เรียบร้อยแล้วนะครับกับกลุ่มนักเรียนกลุ่มเดียวกันข้อคำถามมีลักษณะที่มันเป็นเหมือนกับข้อสอบคู่ขนานนะครับนั้นเราได้ข้อมูลมาผมก็ยกตัวอย่างสิบคนเหมือนเดิมนะครับเพื่อจะให้พวกเราได้เข้าเข้าใจง่ายๆนะครับสิบคนนี้เราเก็บมาแล้วเราก็ทำตารางเหมือนเดิมนะครับเราออกแบบตาราง คล้ายคลึงกันเลยนะครับเราอยากได้ค่าไหนบ้างตามสูตรนะครับเราก็พิจารณาค่าตามสูตรได้เลยนะครับ x y นะครับ x กำลังสอง y กำลังสองได้ค่าเท่าไหร่อ่ะเรามาคำนวณกันสมมติเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับเราคีย์ข้อมูลไปทั้งหมดแล้วนะครับเราจะมาหาค่า sigma x sigma y กันยังจำได้ไหมครับเวลาที่จะคำนวณหาค่า sigma คือค่าอะไรเอ่ย ค่า sum นะครับค่า sum นี่เป็นค่าผลรวมหรือผลบวกนะครับเราก็กดไปที่ฟังก์ชันนะ ค่าฟังก์ชัน sum เห็นไหมครับมองเห็น sum เนาะค่าไหนที่ใช้บ่อยครับมันจะขึ้นค่านั้นมาให้เราเลยสูตรไหนที่เรา ใช้บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะสะดวกมากนะครับอ่ะเราลองดูครับกด sum ไปนะครับตรวจสอบทุกครั้งนะครับอย่างที่ผมย้ำเสมอเวลาที่สูตรเขาคำนวณมาให้เนี่ยเขาเขามักจะใส่ตัวเลขที่ เห็นว่าเซลล์ไหนมีตัวเลขเขาก็จะเอาเซลล์นั้นมาคำนวณด้วยนะครับบางทีเซลล์นั้นเราอาจจะไม่ได้ต้องการก็ได้นะครับตอนนี้เราต้องการเซลล์ บี สิบห้า นะครับ บี สิบห้า กับ B ถึง บี ยี่สิบสี่ อ่ะโอเคตามที่เราต้องการกด enter ได้เลยครับกด enter เนาะได้แปดสิบสามนะครับได้แปดสิบสามตัวต่อไปครับข้อสอบชุดที่สองนะครับคนที่หนึ่งถึงคนที่สิบเหมือนเดิมอ่ะลองดูได้เท่าไหร่นะครับอยากจะใช้ sum อื่นก็ใช้ได้นะครับ sum ที่อยู่มุมขวามือของของของเซลล์อ่า Excel เนี่ยนะครับแต่ของเราก็ใช้วิธีการง่ายๆครับ copy สูตรเหมือนเดิมนะครับ เอา cursor เอาเมาส์เนี่ยนะครับมาวางไว้มุมขวามือด้านล่างนะครับแล้วก็ลากยาวเลยเราก็จะรู้ว่าเราจะได้ค่าผลรวมของข้อสอบแต่ละชุดเท่าไหร่อย่าลืมเราต้องหาค่า x y x กำลังสองและ y กำลังสองด้วยนะครับสูตรง่ายๆนะครับ เวลาที่เราจะพิมพ์สูตรเครื่องหมายเท่ากับต้องมานำเสมอนะครับเราจะใช้สูตรไหนตัวเลขไหนคูณตัวเลขไหนนะครับ x คูณ y ก็คือสิบ คูณก็ดอกจันนะครับคูณเก้าครับผมอ่าได้เท่าไหร่ enter มานะครับอยากทราบผลรวมอ่าไอ้ผลคูณของทุกคนนะครับก็ใช้วิธีการ copy สูตรมาเหมือนเดิมครับผม อ่าได้เรียบร้อยแล้วนะครับ x กำลังสองเท่าไหร่เอ่ย x กำลังสองก็คือใช้ x คูณ x ใช่ไหมครับ x กำลังสองอ่ะสูตรคือ เครื่องหมายเท่ากับนะครับ x คูณ x นะครับก็คือสิบ คูณกับสิบนะครับก็คือ ตัวเดิมเลยก็ double click เข้าไปก็คลิกเข้าไปนะครับอยากรู้คำตอบกด enter ครับอ่าได้หนึ่งร้อย สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อยอ่ะถูกต้องเนาะเก้าเก้า เป็นเท่าไหร่เอ่ยอ่าถ้าไม่คูณเราก็ใช้ copy สูตรได้เลยครับผม copy สูตรเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลากลงมา เราก็จะได้คำตอบทั้งหมดเลยเก้า เก้า แปด สิบเอ็ดนะครับเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า นะครับอ่าโอเคค่า x ถูกต้องนะครับต่อไป y กำลังสองบ้างครับ y กำลังสองนะครับ ก็คือเก้าคูณเก้าใช่ไหมครับตรง y กำลังสองเนาะอ่ะเครื่องหมายเท่ากับครับเก้าคูณเก้า เก้าคูณเครื่องหมายดอกจันคูณเก้านะครับกดเครื่องหมายอ่ะกดเซลล์อีกทีนึงครับอ่ะก็แล้วก็คลิกคำตอบครับ enter ก็จะได้คำตอบมานะครับ ลากยาวเลยครับลองลากยาวดู โอเค อ่ะ ตรวจสอบหน่อย เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด สิบ สิบ เป็นหนึ่งร้อย หก หก สามสิบหก โอเค เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด อ่า แต่ว่าตรงเรียบร้อยนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องหาเพิ่มอย่าลืมเขาต้องการหาค่าซิกมานะครับ ก็คือผลรวมซิกมา xy เท่ากับเท่าไหร่ซิกมา x กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ซิกมา y กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็คือหาผลรวมนั่นเอง คำนวณใหม่ก็ได้นะครับ หรือ copy สูตรได้นะ copy สูตรจากสูตรเดิมนะครับ ที่เรารวมของคอลัมน์ที่แล้วไว้นะครับ เอออ่าลากมานะครับ copy ดูครับ โอเค ได้ค่าสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับ x กำลังสอง y กำลังสองอ่าโอเค ตรวจสอบนิดหน่อยนะครับ ลองคำนวณดูเวลาที่เราจะคำนวณทุกครั้งเนี่ย เรื่องการใส่สูตรผิดหรือคำนวณตัวเลขผิดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าผิดเมื่อไหร่เนี่ยก็แปลว่าการคำนวณของเราก็จะผิดพลาดตามไปด้วยนะครับ โอเคครับผม ในส่วนนี้ถ้าเราได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาที่เราจะทำกิจกรรมอะไรต่อไปทุกครั้งเนี่ย สมมุติว่า เราดูสูตรนะครับ เราย้อนดูสูตร มันการพิมพ์ข้อมูลหรือพิมพ์สูตรไว้อยู่ในตารางเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เรา มองเห็นได้ง่ายๆ แล้วก็สามารถกรอกตัวเลขใส่เข้าไปอยู่ในในแต่ละตัวอักษรที่เป็นสัญลักษณ์ของสูตรของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือขอให้พวกเราเนี่ยพิมพ์ตัวสัญลักษณ์ของสูตรต่างๆเนี่ยนะครับใส่เข้าไปอยู่ใน Excel ของเรานะครับ แล้วก็จะได้ช่วยอำนวยความสะดวกกับเรามากได้มากนะครับ แต่มันอาจจะเสียเวลานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราพิมพ์สัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะหายากนิดนึง เราก็อาจจะใช้วิธีการ Copy จาก Word มาวางไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพวกเรามาคำนวณหา ข้อมูลหาค่าความเชื่อมั่นตามสูตรนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการเตรียม สัญลักษณ์ต่างๆ ตัวอักษรต่างๆเนี่ยไว้ในตารางไว้ให้พวกเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนเตรียมให้พร้อมนะครับ ตามข้อมูลที่มีมา แล้วก็จริงๆตารางนี้ที่ผม ลองฝึกทำพวกเราใน Excel ตามหน้าจอนี้นะครับ พวกเราสามารถทำเตรียมไว้ได้เลยนะครับ แล้วแล้วเวลาหาค่าความเชื่อมั่นเนี่ยของ แบบทดสอบต่างๆที่ที่เราคิดว่าเราจะใช้ Excel คำนวณเนี่ยตารางนี้จะใช้ได้ตลอดไปเลยนะครับทำครั้งเดียวอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ครั้งต่อไปก็จะสะดวกสบายและเราก็ไม่ต้องมาปรับไม่ต้องมาเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับงั้นเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ จะเริ่มมาคำนวณให้เห็นแล้วว่าความเชื่อมั่นนะครับ โดยใช้แบบข้อสอบคู่ขนานเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม